ก็ทำคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับ บางคลิปก็ปังๆก็เป็นแสนวิวนะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ ตื่นเช้ามา บ่อปลาน้ำขุ่นมาก นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องถ่ายน้ำออกนะครับถ่ายน้ำออกแล้วก็ เติมน้ำใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็ล้างหม้อกรอง กรองอันนี้นะครับ ล้างก็ เติมน้ำใหม่ลงไปนะครับ จะต้องคอยดูนะครับถ้าเกิดน้ำมันขุ่น ระบบกรอง มันเริ่มตันแล้วนะครับต้องรีบ ล้างบ่อนะครับเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำ เพราะว่าถ้าเกิด น้ำมันขุ่นมากๆนะครับปลาเขาจะไม่ค่อยกินอาหาร พอไม่กินอาหารแล้วก็จะเริ่มเป็นโรคนะครับ ต้องเลี้ยงปลาต้องคอยหมั่นดูแลเขานะครับ น้ำมันขุ่นแล้วก็ต้องเลิกเลิกคือต้องคอยเปลี่ยนน้ำคอยถ่ายน้ำ ล้างหม้อกรอง ดูเรื่องระบบน้ำให้ดีนะครับ ปลาคาร์ฟเราก็จะกลับมากินอาหารแล้วก็โตไวนะครับ สีสันสวยๆสดๆน่ารักน่ารักนะครับ ก็ตอนแรกๆก็เลี้ยงเราไม่รู้นะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงนะครับ ใช้เวลาไปสักพักเราเรียนรู้ เรื่องการ ดูแลเรื่องระบบน้ำ ระบบกรอง นะระบบออก ให้ดีนะครับ ปลาเราก็จะโตไว แข็งแรง เดี๋ยวดูด กรองขึ้นไปนะครับ น้ำก็จะเริ่มใสขึ้นนะครับ อันนี้ผมถ่ายน้ำออกไปเหลือสัก ให้น้ำเหลือประมาณหลังปลานะครับ หลังปลานิดนึง แล้วก็เติมน้ำใหม่ลงไป ครับแล้วก็ล้าง หม้อกรองให้สะอาด แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปครับ มาสักชั่วโมงหนึ่งก็น้ำก็จะกลับมาใสเหมือนเดิม ก็คุ้นๆนะครับปลาที่บ้านเรา เชื่องน่ารักนะครับ เห็นไหม ต้องหมั่นเล่นมัน ให้อาหารจากมือบ่อยๆนะครับเขาก็จะคุ้น จับได้ลูบได้ ครับ ยินเสียงน้ำตก เสียงน้ำไหลเห็นปลานะครับก็ มีความผ่อนคลาย นะ ช่วยบำบัดได้นะฮะ เลี้ยงปลาไว้เนี่ย เวลาเครียดๆก็ มานั่งดูปลามาเล่นกับปลาเนี่ยก็หายเครียดนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าใจนะครับสถานการณ์บ้านเมืองเราก็ แย่นะฮะ ไวรัสก็ระบาด เยอะเหลือเกิน นะครับ แต่ละครัวเรือนแต่ละบ้านก็จะมีความเครียด นะอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคไบโพล่านะ ต้องมีสติให้มากนะครับช่วงนี้ เราต้องผ่านไปให้ได้ ปัญหามีทางออกเสมอนะครับ อย่าเพิ่งท้อ ทำอะไรใจเย็นๆคิดให้เยอะให้รอบคอบ ปัญหามีทางออกเสมอ ช่วงนี้ใครที่ไม่มีหนี้ก็พยายามอย่าสร้างหนี้ขึ้นหนี้อยู่แล้วก็อย่าสร้างหนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโอกาสข้างหน้าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร เราคาดการณ์ไม่ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่อย่างพอเพียงนะครับ หาปูหาปลากินหาผัก ปลูกผักปลูกนะเอาไว้กิน ลดค่าใช้จ่าย ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ ใช้เงินอย่างประหยัดรู้คุณค่า อย่าฟุ่มเฟือย ข้าวของเครื่องใช้ที่ไม่จำเป็น นะฮะก็อย่าซื้อมา สร้างภาระ ก็ขอให้ทุกคนนะครับผ่าน วิกฤต ไปให้ได้ นะ ช่วงนี้ก็ ทำ ยูทูป กันไปนะครับ ถ่ายคลิปลงทุกวัน ช่วงนี้ก็พยายามนะครับก็ เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมเพื่อนๆทุกช่องเลยนะฮะไปเยี่ยม ถ้าคอมเมนต์ทิ้งไว้เนี่ยผมไปกลับไปทุกช่องแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว เราเป็นเพื่อนกัน ถาวรนะฮะ เป็นเพื่อนกันตลอด นะครับ ก็มีความสุขนะครับอยู่กับปลาอยู่กับสัตว์เลี้ยงของเรา ที่บ้านก็เลี้ยงไก่ไว้อาจจะขันเสียงดังไปหน่อยนะครับก็ต้องขออภัย เพราะเราเลี้ยงไว้ เป็นร้อยกว่าตัวนะครับ เลี้ยงปลา เลี้ยงนก นะ เลี้ยงไก่ ก็อยู่กับธรรมชาติอยู่กับ ชีวิตชนบทก็จะมีความสุขนะครับ และยิ่งถ้าไม่มีหนี้มีสินหนี้โอนะครับ เป็นลาภอันประเสริฐเลย อยู่กับสัตว์เลี้ยงของเราก็มีความสุขนะ ให้เขากิน อย่างสมบูรณ์นะ เขาก็ เนี่ย สัตว์ที่น่ารักนะครับน่าเอ็นดู เลี้ยงเขาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับประมาณ สองนิ้วนี่นี่นี่ประมาณเนี้ยสองสามนิ้วนะครับตัวเล็กๆเนี่ยเนี่ย ตอนนี้ใหญ่เท่าขาละ นะ ก็ พ่อโจก็ทำคลิป แรกๆก็ทำไว้อยู่นะครับตั้งแต่ปล่อยปลาแรกๆนะครับ อยู่ใน playlist ของพ่อโจนะครับจะมี การเลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนกแก้วนะครับ นกแก้วน้องจันผาน้องไข่มุก น้องไข่มุกตอนนี้ก็ น้องไข่มุกไข่ต้มก็กำลัง ฟักไข่กันอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะฮะ ไข่จะแตกหรือเปล่าก็ยังต้องมารอลุ้นกันนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นคอกแรกเป็นไข่ รุ่นแรกของเขาเลยนะครับ การทำ ยูทูป ช่วงนี้ก็ อย่าเพิ่งท้อนะครับ ยอดเงินยอดวิวยอดซับตอนนี้ก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับตอนนี้ ประสบปัญหา รายได้ก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะไม่ไม่คงที่นะครับ อย่างของผมวันก่อน ขึ้นมาสองเหรียญนะครับ เมื่อวาน ลดไปอีกสองเหรียญนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ ทำใจนะครับช่วงนี้ระบบก็ อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจาก อะไรนะฮะ รายได้เราก็ขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งยอดวิวเราก็ขึ้นตลอดนะครับ ปกติเนี่ยผมทำทุกวันนี้ทำวันละ สองถึงสาม คลิปนะครับต่อวัน ก็ทำ ลงไปเรื่อยๆนะฮะ คนดูบ้างไม่ดูบ้างก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ซีเรียส ขอให้ลงไว้ก่อน วันละ สองถึงสาม คลิป ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปท้อนะ ทำลงไปเรื่อยๆ เพราะเราเคยมีปัญหาทำผิดกฎมาก่อนนะครับก็อาจจะโดนปิดกั้นบ้างอะไรบ้างปิดการมองเห็นบ้าง นะเป็นเรื่องธรรมดา ก็ทำคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับ บางคลิปก็ปังๆก็เป็นแสนวิวนะ ทำคลิป นะจะมีสักคลิปนะครับที่มันปังแล้วก็ ถึงแสนวิว ก็มีรายได้มาช่วย จุนเจือครอบครัวนะครับ ช่วงเศรษ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับยุคนี้ก็ ต้องเข้มแข็งนะครับ อย่าเพิ่งท้อ นะฮะ โอเคนะครับ ยังไงก็ เข้ามาชมกันแล้วก็อย่าลืมนะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับทุกๆท่านนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Teerek Channel นะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะครับ ผมจะกลับไปเยี่ยมเพื่อนๆทุกช่องเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะสวัสดีครับ